จากไง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จากไง
สุขุสุคนสมองสุบอมพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเห็ดกินถาคนงานพี่น้อง
จากไง โอ้ยเสีย
สบายดีพี่น้องกำลังค้นอยู่นี่
ไม่ยังไง
สีมือป่าคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
จากไงจากไง
เอาลงบ่พี่ก่อน
จาก ไง จากไง
สีมือแม่น้องไข่ดาวเหมือนเดิม
ยังไง จากไง
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย สัวไก่พี่น้อง คนงานจะคนพี่น้องก็รอเบิงรอส้มนะพี่น้องมาเพิ่มอีกแล้ว
เอ้ยจากไง
มาเพิ่มอีกผู้ใดต้องการคนงานเนาะ
หาไงอยากไง
มาหาแม่น้องแทนได้เลยอ้าว
อาวิน
ว่าจังสั่นบ่ว่าซะ
ไป นี่เขาจะตอบว่า
เอาหอม
เดี๋ยวนอนนะ
หอม หอมลงไป
เดี๋ยวนอนนะ
หอมแพรว ผักแพรว โอ้ยแซ่บไปแล้วพี่น้องเอ้ยกับตำมะฮุ่ง เดี๋ยวสิตำมะฮุ่งแม่น้องแทนสิตำมะฮุ่งโซ่ซีมือพี่น้องว่าสิแซ่บหรือแนวใดนะพี่น้อง สบายดีพี่น้องมื้อนี้แม่น้องแทนสิโซ่ตำมะฮุ่งสู่คนงานกินพี่น้องเอ้ยจักสิแซ่บสินัวสำใดเนาะ
ขามาลูกหลานมันสิลมปองตกปองแน่น่ะ
ยังนะ
ข้าวคั่วกับเถาป้า
ยัง
กบกบลูกกบ
มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ยกไข่
ข้าวคั่วตำมะฮุ่ง
กบ
ยกไข่
รอคนงานคนงานมาอีกอยู่สิบคนพอดีเป็นอยู่
กบพอ
ยกเผา
สิบแปด แต่ว่า
บ้านนางนะ
ก็รอรุ่นไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิจักมือจะสิแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ คนงานยังพันได้ขึ้นมา มีสัวไก่กับตำหุ่งพี่น้อง ก็
นางนะ
แบบเพิ่นกินน้ำเฮาน่ะ
ปลาปลา
บ้า
สาม
ลูกหลานปลา
สามเวลา
บ้านนางนะ
เฮากินน้ำเฮาในเช้าเที่ยงแลงกินน้ำเฮาในสาม
ปลา ตายแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินซื้อให้เขากินนี่
ป้า
สามเวลาพี่น้อง
ปวดหัวเลย
ยามมื้อเช้าก็เฮ็ดกินเองยามมื้อแลงก็เฮ็ดกินเอง ตอนเที่ยงนี่ก็เฮ็ดสู่กิน เพราะว่า แล้วแต่เขาหั้นนะยามมื้อแลงกับยามมื้อ เช้าเขาเฮ็ดกินเอง คือตอนเที่ยงนี่แบบเขาบ่มีเวลาเฮ็ดอะนะเขาก็ต้องเฮ็ดกินเอง เขาก็ต้องเฮ็ดสู่เขากิน
กบปีนี้ได้นี่น้อยท่อน
อือหือ
ตำบักหุ่ง
เขาก็บ่ป่นกินบ่ช่วงน่ะให้เขาป่นกินยามเช้าน่ะ
สิตำมะฮุ่งพี่น้อง
ต้มป่น
อันนี้ผงนัวพี่น้อง ผงนัวลงไปไม่มีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลหมดค่ะ
กูน่ะไปบ้านประคองน่ะกูไปรับจ้างน่ะไอ้ท่อนเลยกูสิว่าเอามึงฟัง
ปิดก่อนเลย
เปิดน้ำเป็นอยุดผู้อยู่ได้ผู้
นี่แหละพี่น้อง
เอออีน้อยไปอยู่ที่ไหนแม่ดู
กำลังเอามะนาวลงไป จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บ
หมักนาวยืดเยื้อ
จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนก็สิโซสีมือครั้งแรกพี่น้อง
อืมน้ำหมักนาว
ทอนว่าถามแต่ให้กูอีกเนี่ยกูปิ้งปลาขอน่ะ
เอ้ยตำ โอ้ย เดี๋ยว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 
ไปดูของค้างหน่อยคน
บ่คือเลยนะพี่น้อง ให้แม่แทนให้กินเนี่ยบ่คือเลยบ่ปลื้มเลย ไม่ปลื้มเลยว่าซะ
อืม แล้ว
น้ำปลาลงไปจ้ะ น้ำปลาลงไป
ปลาร้า
ปลาแดก
เออ เออ เปิดแล้ว
ยั่วๆเลยพี่น้องเอ้ย จะจะแซ่บหรือจะนัวซำใดคอยกะบ่ฮู้ เปรี้ยวปากพี่น้องเอ้ยใส่มะพริกอยู่เช้าหน่วยจะสิเผ็ดหรือบ่เผ็ด
อร่อย อร่อย
แซ่บสุดๆเลยพี่น้อง
อร่อย
อร่อยว่าซะลูกชายกะ นี่แหละพี่น้อง รอเบิ่งรอส้มคนงานเฮามาเนาะว่าเพิ่นมันสิมีกันจักคนพี่น้อง ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะ
อร่อย
ปิดเอองานมาเพิ่มอีกแล้วพี่น้องเฮาก็พากันลงแต่รถ เฮาก็พากันลงแต่รถพู้น พากันมา สองสี่ อยู่นี่แปด อันนี้คนงานเก่าเฮาอันนี้ คนงานใหม่อยู่เทิง
กินเขา
คือคนงานเก่าเฮาเนาะคนงานใหม่เพิ่นมาใหม่พี่น้อง
บ่วงคู่กันอยู่บน
คนงานมาใหม่อีกจักคน
เอาคันบ่คู่กันบ่วง
เอ้ย คนงานมาใหม่อีกสิบคนพอดีเป็นสิบแปดคนพี่น้องเอ้ยกะสินอนนี่แหละพากันนอนนี่แหละ เงินนี้ เงินใหญ่แม่น้องแทน ก็ตอนนี้เพิ่นก็เพิ่นห้องก็มาห้องห้องก็ฮอดพี่น้องเอ้ย
ลองเอาราคาก่อนนะ สี่สิบอะไร
แซ่บอยู่บ่ <laughs>
เอาถ้วยมา
พากันนั่งรถมาอันจักชั่วโมงนี่นะ พากันออก
สองชั่วโมง สองชั่วโมง
อ๋อสองชั่วโมงปลาย
อาหารว่าง
รอ
เหมือนเด้อเช้า
มี
เด้อโทษเด้อ
ยัง
มาฝากมาเงินมาสาวพันก็ไปดำเอาเองที
ว่าโพดกันเลิศลาย โอ้ย
<laughs>
มื้ออื่นมื้อฮือเมียเจ้ากับมือแหละ
มึงเด้อขอโทษเด้อ
เขาสิพากันเมือ
อาหารกับบ่อยากพอกันกินมื้อนี้ อาสดน้ำละลายโอ้ยโทษโทษ
เขาเมื่อแล้วเขาสิเมือ
มีแต่น้ำ เดินไปทางใดก็บ่มีตอน
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็พากันนอนอาจสินอนทั้งนอกทั้งในนำแต่บ่มีพัดลมให้เด้อ
ลูกไปซื้อนะยังบ่ทัน
พยาอันเจ้าผู้เจ้าผู้อยากฟังเพลงเลยเจ้าเอาลงเด้อตู้นะเจ้าผู้อยากฟังเพลงเลยเจ้าเอาลงเองเด้อตู้นะ
ลงน้ำก็ลงน้ำมาแล้ว
บ่ริว น้องตุดน้อยบ่หยอกกันยิ้ม <laughs> คือ คือแต่แต่พี่น้องเอ้ย น้องต้นน้อยกินข้าวกินกินหลายๆเด้อนั่นเด้อเมื่อแนวใดก็เอาไว้แล้วนี่ดำหน้าแล้วนี่นะ บ่ให้เมื่อได้ ป่น ตำหุ่งจะเป็นอะไรซีมือเขาเองจักแซ่บหรือบ่แซ่บ
ว่าแล้วใจขาด
อีหล่าอยู่น้ำเอื้อยเนาะอีร้อยนะเนาะ
ผัวมาเมียก็สิเมือ
นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้นะครึ้มครึ้มฝนนะฝนตกนี่ตอนนี้ก็ยังฝอยๆอยู่ อากาศก็เริ่มอากาศก็ดีหักแต่ว่ามีแดดจักหน่อยพี่น้องเพราะว่า <coughs>
ฝนตกแดด
ฝนตกแดด <laughs> สิบแปดคน อ่ะหลายพอสมควรอยู่
เจ็บแง่อยู่พี่น้องเอ้ยแต่แต่เช้าๆขาเนี่ยฮะกับขาวตกท้องเดียวนี่ สบายดีโอ้ยนี่สบายดีพี่น้องฮะก็ได้กินข้าวกันหน่อย
พ่อน้องแทนบ่เห็นซนเด้ ลูกชายก็นอนพ่อลูกชายผู้พากันนอน
กูก็เลยกินข้าวแต่เช้า ข้าวต้มปลา
ก็กูปิ้งไว้ให้กับพากินเดือปลา
สิบแปดคนพี่น้องเอ้ยจำสิเฮ็ดกิน
เงินมาปลาดุก
ป้าเราค้าง
กูค้างไว้แล้ว
ป้าเราเสียมาป่นมื้อแลง มื้อแลงนี่
มันสิป่น
บรรยากาศคนกำลังเต็มเต็มเฮือนเฮาพี่น้องก็บ่มีงานหยังเนาะพี่น้องคนมาจ้างดำนาพี่น้องก็บ่มีงานหยังดอก
อันด่างดำนา
โดย ปลุกไผ
มันแล้วอะไรได้
แล้วเลยได้
ยังแต่มึงไก่ดูมันได้
กับเฮานี่แหละ
ไก่ทอดน่ะได้
แล้วเลยได้หมอน่ะได้ ฮะ แล้วบ่เลยได้
ยังแต่ชูสามคนแหล้ว
อ้าวยังได้เคยเป็นตาสั่งอีหยังคือว่าแน่นอนบัดนี้
ปลาให้ได้กูปิ้งนะ
มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนะแม่น้องแทนพี่น้องบ่มีหยังหลายมีน้องพล
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
น้องดู
สบายดีพี่น้อง มาได้กินข้าวนำกัน
ฮะ ชุมเฮาหลากถ่าย
ลากถ่ายพี่น้อง แม่นพระโตให้เพิ่น <laughs> มีทอดไข่พี่น้องเอ้ย
มีถอดไข่ตำมะฮุ่งปิ้งปลาคอใหญ่
อืม
พอน้องแทนได้มา สัวไก่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆนัวๆคือเก่าพี่น้องบ่มีหยังหลาย มากมายเลย อาหารบ้านนอกเฮาก็สิประมาณซ้ำนี้แหละเนาะ
เมื่อไหร่แล้ว
บ่ว่าหยังหลายพี่น้อง คนงานก็อิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วสุเพิ่นก็ได้พักผ่อน สุเพิ่นก็สิพากันลงเฮ็ดหรือว่าแนวใดเนาะก็รอเบิ่งรอชมคลิปต่อไปอีกพี่น้องเอ้ยน้องแท่งก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชม ช่องน้องแทน